ผมยังกำกับดูแล 100% นะครับเรียนยืนยันเลยครับว่าผมยังกำกับดูแล 100% นะ ไม่มี 99 ด้วยนะครับ การทำงานถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่มีใครมาก้าวก่ายได้หรอกครับ ก็ผมท่านนายกก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าจริงๆในระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย แล้วก็รัฐมนตรีว่าการก็มีหน้าที่กำกับดูแลทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ก็เป็นในกรณีที่นอกเหนือจากภายในกระทรวงที่เราต้องนำเสนอ ตามระเบียบราชการ ก็ได้ผ่านครม.ไปที่ทุกคนเห็นนะครับนะก็ให้ท่านประวิตรแต่ว่าโดยการกำกับทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนดูแลทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ก็ซ้ำซ้อนสิมันจะซ้ำซ้อนกันไหม
ไม่หรอกครับ คือวันที่รัฐมนตรีช่วยมาดูแลเนี่ยผมก็กำกับอยู่ นะงานทุกอย่างเนี่ยจะผ่านออกจากกระทรวงได้เนี่ยผมก็ต้องเป็นคนอนุมัติทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการ บริหารราชการเนี่ย อำนาจทุกอย่างเนี่ยการตัดสินใจในส่วนของกระทรวงเนี่ยอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาตัดทอนอำนาจอะไรผมนะครับ ยืนยันเลย มันก็มองอาจจะภาพอาจจะมองอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสัญญาณนี้ก็หลายคนก็พูดไปแล้วนะครับทั้งสื่อมวลชนทั้งอะไรก็วิจารณ์กันไปแล้วนะแต่ว่าโดยเนื้องานแล้วเนี่ยมันก็มีงานไม่มากหรอกครับที่จะต้องผ่านไปทางนั้นนะครับโดยวิธีปฏิบัตินะที่ปกติเนี่ยเพราะว่างานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจบโดยการตัดสินภายในกระทรวงอยู่แล้วนะครับ ก็บอกด้วยวาจาครับ ก็เป็นเรื่องของการบริหารภายในกระทรวงที่ผมคิดว่าหนึ่งก็คือผมยังกำกับดูแล 100% นะครับเรียนยืนยันเลยครับว่าผมยังกำกับดูแล 100% นะ ไม่มี 99 ด้วยนะครับ ส่วนกระบวนการนำเสนอไปตรงนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจสภาพ สังคมสภาพอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย หลายๆเสียงก็ได้สะท้อนออกมาให้กับสังคมได้รับทราบแล้วนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักษาการอยู่หน้าที่ตรงนั้น นะครับเป็นว่าการที่ สามารถดำเนินการทุกอย่างในกระทรวงได้ 100% ครับ ยืนยันเลยนะครับไม่มีครับและในชีวิตผมการทำงานผมและผมก็เชื่อมั่นนะครับ การทำงานถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่มีใครมาก้าวก่ายได้หรอกครับ นะ และผมก็ยืนในการที่ จะปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องด้วย นะเพราะฉะนั้นเรื่องการก้าวก่ายเนี่ยผมยืนยันไม่มีหรอกครับ แล้วก็ โดยนิสัยผมก็ทำไม่ได้อยู่แล้วครับ